คลิปนี้เราอยู่กับเครื่องฟอกอากาศที่ออกแบบมาสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงกรองฝุ่นกรองขนสัตว์กำจัดกลิ่นใช้งานง่ายเครื่องขนาดไม่ใหญ่ ควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชัน Xiaomi Home เรามาทำความรู้จักกับ Xiaomi Smart Pet Care กันครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องกล่องนี้ครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง ตัวพระเอกหลักตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่แล้ว ยังไม่พูดถึงในตอนนี้เอาล่ะ เริ่มตั้งแต่งานเอกสารครับ เล่มเล่มนี้เนี่ยจะมีภาษาไทยให้อ่านง่ายไหมโอ้โห ไม่ต้องหาคำตอบเลย วิธีในการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยมันจะต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 อย่างไร อ่านเพิ่มเติมกันได้ในคู่มือเล่มนี้นะลำดับถัดมาครับอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นปลั๊กหัวกลมๆนะครับขนาดใหญ่พอๆกับฝ่ามือเลย ซึ่งมันใหญ่มากกว่าอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ซะอีกนะครับ ความยาวสายอันนี้สิครับอยากรู้นี่เลยครับ โอ้โห ดึงออกมาก็น่าจะประมาณ2เมตร50 ความยาวในระดับนี้เพียงพอต่อการใช้งานครับ ตัวเครื่องเนี่ยขนาดไม่ใหญ่เลยครับ แล้วผมก็อุ้มให้ดูด้วย 2 นิ้วชี้กับนิ้วกลาง แสดงว่าตัวเครื่องนั้นเบามากๆครับ ตามสเปคเขาบอกว่าหนักอยู่ที่ 2.3 กิโลกรัม แต่เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราพกพาตัวเครื่องไปไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อแล้วก็พกไปในโรงแรมนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะย้อนไปประมาณเครื่องฟอกอากาศรุ่นแรก ๆ ของเสี่ยวมี่เลย ที่จำเป็นจะต้องเปิดตูด เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเครื่องมันก็เล็กจริงๆ แต่ปัจจุบันเสี่ยวมี่ทำเครื่องฟอกอากาศหลายไซส์เลยสำหรับรุ่นนี้วิธีการเปิดการปิดไม่ยากครับ หมุนไปทางซ้ายก็จะถอดออกมาได้ทั้งฟิลเตอร์แบบนี้เลย และเราก็ได้คำตอบแล้วครับว่าฟิลเตอร์รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องแกะพลาสติกออกเสียบปลั๊กพร้อมใช้งานได้เลย ง่ายมากๆ <laughs> จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลกันนะครับว่าลืมแกะนั่นลืมถอดนี่หรือไม่ ขณะที่จิ๋วในระดับนี้แต่คุณสมบัติไม่จิ๋วตามครับเขามีระบบในการกรองอากาศตั้ง 3 ชั้นด้วยกันนะครับ โดยที่ชั้นแรกสุดที่เป็นบริเวณด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นตะแกรงในการกรองพวกเศษฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ครับ ดักจับพวกฝุ่นละอองหรือว่าพวกขนสัตว์ลดการสะสมพวกฝุ่นที่จะกระจายอยู่ตามเฟอร์นิเจอร์ได้ ส่วนไส้กรองชั้นที่2เนี่ยมันคือ HEPA filter นะครับ สามารถที่จะกรองฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ได้ แล้วก็กรองพวกสะเก็ดผิวหนังของสัตว์เลี้ยงครับ รวมไปถึงละอองเกสรและสำคัญสุดเลยฟิลเตอร์ชั้นนี้เนี่ยใช้กรองพวกสารก่อภูมิแพ้ด้วยนะครับ อย่างผมเองอะ่ะเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กโตมาก็ไม่ได้แปลว่าหายนะครับ แต่แค่อาการมันดีขึ้นด้วยความที่บ้านของเราไร้ฝุ่นทำให้เราไม่เกิดอาการเหมือนตอนเด็กๆ ที่แบบกลับมาจากโรงเรียนก็ไอก็จามถูกต้องไหมแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่คุณเป็นคนรักสัตว์นะครับอยากมีสัตว์เลี้ยงที่มีขนอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะแมวหรือจะหมาเนี่ยอาการไม่ว่าจะเป็นไอจามหรือรวมไปถึงคันตามผิวหนังเนี่ยก็อาจจะกลับมาได้ครับ มันก็เลยมีเครื่องพวกนี้แหละมาช่วยในการแก้ปัญหาอาจจะไม่หายหมดแต่ก็ช่วย ลดอาการของคนที่เป็นภูมิแพ้แบบหนักๆเนี่ยให้กลับมาดีขึ้นมากกว่าเดิมได้นะ และสำหรับฟิลเตอร์ชั้นสุดท้ายที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า มันก็คล้ายๆกับเป็นตะแกรงสีดำๆอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าฟิลเตอร์ในชั้นนี้เองนะครับจะเป็นตัวในการกรองกลิ่นครับสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะรู้ดีนะเวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ยถ้าบ้านเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลยเนี่ยเขาก็จะได้กลิ่นได้เลยว่าเฮ้ยทำไมบ้านเองมันเหมือนมีกลิ่นแปลกๆว่ะอะไรประมาณนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับให้หมาให้แมวเนี่ยฉี่หรือว่าอึในบ้านกลิ่นพวกนี้มันติดฝังเข้าไปที่บ้านของเราเลยนะครับไม่สามารถกำจัดได้โดยง่ายแต่เครื่องกรองอากาศเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการฟอกพวกกลิ่นพวกนั้นให้ลดลงหรือว่าหายไปได้นะครับ โดยการที่เขาจะมีแผ่นกรองคาร์บอนครับ ดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จากพวกมูลสัตว์หรือแม้แต่กลิ่นอับจากตัวของน้องหมาน้องแมวเอง เอาเป็นว่าฟิลเตอร์ที่อยู่ในรุ่นรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้จะมีขนาดเล็กแค่นี้เอง สามารถทำงานได้เหมือนกับเครื่องกรองอากาศรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ของ Xiaomi ในหลายๆเท่าตัว เอาล่ะเราอธิบายฟิลเตอร์ของเขาไปอย่างเรียบร้อยแล้ว เราประกอบกลับไปที่ตำแหน่งเดิมดีกว่าวิธีง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าจะถือเครื่องยังไงนะให้แบกเหมือนเป็น RPG ไว้อย่างเงี้ยไว้บนบ่าอ่ะถือและหมุนบิดเข้าไปแบบนี้ ได้ไหมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วภายในเวลาไม่ถึง2วินาทีเหมือนกับที่เราเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเราเปิดเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้ในโหมดสูงสุดแรงสุดของเขาเนี่ย
กินไฟสูงสุดอยู่ที่ 27 วัตต์ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดใช้งานเครื่องแบบหนักๆ ใช้งานแบบทั่วๆไปในห้องที่ไม่ได้มีกลิ่นเยอะ จะกินไฟเพียงแค่ 4 วัตต์เท่านั้นเองครับ
ไอ้เจ้ารัศมีของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะครับก็คือกว้างของเขาเต็มที่เนี่ยยังไม่ถึง1ไม้บรรทัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเล็กจริงๆย้ำกันอีกทีในเรื่องความสูงนะครับของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 39 เซนติเมตรก็คือสูงกว่าไม้บรรทัดขึ้นมาอีกนิดหน่อยไม่ต้องห่วงเลยว่าวางแล้วจะเกะกะพื้นที่และดูไม่เข้ากับสถานที่เดิมๆที่เอาไปตั้งวางเอาไว้เมื่อเราเสียบปลั๊กอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีไอคอนรูปปุ่ม power เนี่ยติดเด้งขึ้นมาแบบนี้เราสามารถจะแตะจะทัชเข้าไปตรงที่ไอคอนได้เลยไม่ยากอะไรนะผมลองแตะให้ดู เมื่อแตะปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องก็จะเปิดโดยทันที โดยที่โหมดเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็นโหมด auto นะครับ ในเรื่องโหมดการทำงานนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้จากการ touch screen ที่ตัวหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ ปุ่มในการเปลี่ยนโหมดเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับลูกศรชี้วนไปวนมาเป็นวงกลมนะ เมื่อแตะหนึ่งครั้งเนี่ยจากโหมด auto ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนนะครับ หรือว่าโหมดนอนหลับ การทำงานของเขาก็จะเงียบ การฟอกอากาศก็จะช้าลงไปตาม step คราวนี้เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไอคอนรูปหัวใจ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับตั้งค่าด้วยตัวเราเองว่า อยากจะให้การทำงานของเขาเนี่ยมันแรงสุดแบบเบอร์แบบ max สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยให้ไปปรับได้จากตัวแอป เพราะเราสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้เลยว่า อยากจะให้ตัวเครื่องนั้นทำงานเร็วมากน้อยแค่ไหน แต่เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีไอคอน Wi-Fi กระเด้งกระพริบแบบเร็วๆนะครับเขาอยากจะเตือนเราว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวเครื่องรองรับการสั่งการด้วยแอปพลิเคชัน Xiaomi Home โหลดฟรีไม่เสียตังค์แต่ต้องสมัครสมาชิกเข้าไปเพื่อใช้งานนะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันจะมีฝาอันนึงที่เราสามารถงัดเปิดได้ ซึ่งด้านในเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ในการวัดค่าอากาศนะครับ เราจะสามารถรู้ได้ว่าคุณภาพอากาศหรือว่า AQI ณ ปัจจุบันเรียลไทม์ตอนนี้เนี่ยดีหรือแย่หรือร้ายมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสถานะทั้งหมดเนี่ยจะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอที่อยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ
หน้าจอการแสดงผลที่ตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับสามารถบอกได้เพียงแค่ไฟ LED สีๆนะถ้าเกิดว่าคุณภาพอากาศเนี่ยดีไม่มีฝุ่นละอองก็จะเป็นไฟสถานะสีเขียวครับถ้าเกิดว่าคุณภาพอากาศเริ่มแย่ลงหรือว่ามีฝุ่นเริ่มเยอะเนี่ยไฟสถานะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มและตามด้วยแย่สุดคือสถานะไฟสีแดงนั่นเองนะครับโดยที่ตัวหน้าจอเนี่ยไม่สามารถแสดงผลเป็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนเหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้
ถามว่าไอ้โหมด 3 โหมดตรงนี้เนี่ยควรเลือกใช้โหมดอะไรดี ผมแนะนำอย่างนี้ครับ จากการที่ได้เข้าไปดูเว็บไซต์ของผู้ผลิตเนี่ยเขามีฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ใช้ชิป CPU ในการประมวลผลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือเขามีระบบลดการเปลี่ยนแปลงทางอากาศแบบฉับพลัน ในกรณีที่ไม่มีฟีเจอร์นี้เนี่ยน้องหมาน้องแมวอาจจะตกใจหรือเกิดความเครียดได้ครับ เวลาที่เรากดเปลี่ยนเบอร์พัดลมจากเบอร์ 1 ไปเบอร์ 2 มันเปลี่ยนทันทีถูกต้องไหมฮะ หรือแม้แต่กดเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์จาก 16 ไปเป็น 25 จาก 25 มาเป็น 16 ความเย็นความแรงของพัดลมมันเปลี่ยนโดยทันที บางครั้งเนี่ยน้องหมาน้องแมวเขาแบบไม่ชินกับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนั้น เขาก็อาจจะเกิดความเครียดได้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรในบ้านของเขาหรือเปล่า หรืออยู่ในพื้นที่ของเขามันไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาจะมีระบบในการค่อยๆเปลี่ยนโหมดครับจากโหมดนี้ไปโหมดนี้ จากความแรงนี้ไปโหมดความแรงนี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาจะใช้การประมวลผลจากชิปอ่านค่าอากาศนั่นแหละครับ ค่อยๆ เปลี่ยนแบบให้มันเนียนมากขึ้นทำให้น้องหมาน้องแมวไม่รู้สึกว่ามันต่างจากเดิม ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
และเพื่อเป็นการยืนยันการันตีนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้เหมาะสำหรับน้องหมาน้องแมวจริงๆแล้วล่ะก็เนี่ยผมก็เลยทดสอบครับให้นอนข้างๆเครื่องไปเลยแล้วก็เปิดโหมดแบบแรงสุดของเขาอะน้องหมาก็นอนเฉยนอนนิ่งนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และคราวนี้นะครับถ้าเราย้อนกลับมาที่ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นไอคอนรูปพระอาทิตย์ เมื่อเราแตะหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะกลายว่าความสว่างหน้าจอเขาลดลงครับ แต่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดหน้าจอไปแบบนี้ แต่ตัวเครื่องยังคงทำงานอยู่นะ เมื่อเราแตะอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นความสว่างหน้าจอแบบเดิมตอนที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรก ไอ้เจ้าโหมดนี้เนี่ยใช้ในการอำพรางตัวซ่อนตัวครับ ใช้ในกรณีที่เอาเครื่องฟอกอากาศเนี่ยไปตั้งอยู่ในห้องที่เราหลับนอน แล้วบางคนเป็นคนขี้รำคาญครับ ไฟนิดๆหน่อยๆ แสงสว่างนิดๆหน่อยๆ เสียงพัดลมดังอึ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 งนิดๆหน่อยๆรำคาญไปหมด ซึ่ง Air Purifier รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะออกแบบระบบมาให้รองรับกับคนที่นอนยากขี้รำคาญง่ายแบบนี้อยู่แล้วนะ ไฟที่เป็นหน้าจอก็ปิดความสว่างได้ พัดลมที่มันแอบดังหึ่งๆ ก็เปลี่ยนไปโหมด Sleep โหมด Night ได้อะไรประมาณนี้ ใครที่กำลังหาเครื่องประมาณนี้อยู่มันตอบโจทย์คุณให้แล้วครับ และสำหรับหัวข้อที่ใช้ในการตัดสินใจเพื่อเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศนะครับ นั่นก็คือเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า เครื่องฟอกอากาศขนาดเท่านี้เนี่ยเขารองรับกับขนาดห้องมากน้อยแค่ไหน เครื่องยิ่งใหญ่มันยิ่งดีครับ แต่มันก็แลกมากับราคาที่เราต้องจ่ายขึ้นไปในระดับแบบ 7-8 พันหรือเป็นหลักหมื่นบาทถูกต้องไหมและถ้าเกิดห้องของเรามันไม่ได้ใหญ่มาก คุณจะเอาเครื่องใหญ่ๆมาตั้งไว้ทำไม บางเครื่องบางรุ่นเนี่ยใหญ่กว่าถังแก๊สซะอีก ซึ่งมันก็ยิ่งกินพื้นที่ของคุณเข้าไปอีก คุณจ่ายค่าคอนโดห้องละ 2-3 ล้าน 5 ล้าน 6 ล้าน คุณจะเอาพื้นที่ที่มันแบบใช้แล้วมันเปลืองเปล่าประโยชน์ มันก็ไม่เหมาะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกขนาดเครื่องให้เหมาะกับขนาดห้อง คุณ save เงินได้แล้วคุณก็ save พื้นที่ได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้เองนะครับเขาออกแบบมาให้ใช้งานเข้ากับห้องที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความเร็วในการฟอกอากาศ หรือว่ากรองอากาศที่มันต้องรวดเร็วมากๆ แต่เรามาซีเรียสเรื่องของขนาดห้องกันครับสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยเหมาะกับห้องที่มีขนาด 16-27 ตารางเมตรนะครับ จริงๆแล้วใช้ร่วมกับห้องที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่มันจะฟอกอากาศช้าลงไปอีกนะ ซึ่งขนาดห้องที่ผมบอกไปเนี่ยก็ตรงกับไซส์คอนโดพอดิบพอดีเลย และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาเครื่องฟอกอากาศนะครับสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยมันก็มีประมาณ 2-3 ฟังก์ชันหลักที่อยู่ในตัวเองเลย โดยที่ 1 เลยครับฟอกอากาศให้สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ อาจจะแพ้อากาศ อาจจะแพ้ฝุ่น อาจจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งที่ออกมาจากขนของสัตว์เลี้ยง รวมไปถึงครับ สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยไม่ว่าจะหมาหรือจะแมวเขาก็จะได้รับอากาศที่คุณภาพบริสุทธิ์เข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเขาทำให้เขามีสุขภาพที่ดี อยู่แล้วยืนยาวนานอะแต่มากไปกว่านั้นครับในเรื่องของกลิ่นอื่นๆล่ะ ในกรณีที่หมาแมวของเราอาจจะไม่สะดวกไปฉี่ตามสนามหญ้านอกบ้านอะไรเงี้ยจำเป็นต้องฉี่ในบ้าน กลิ่นที่มันวนๆแล้วฝังลึกลงไปในเฟอร์นิเจอร์ ฝังลึกลงไปในซอกมุมต่างๆ ในห้องเนี่ยก็จะถูกฟอกให้สะอาดด้วยเครื่องเครื่องนี้ด้วย เอาเป็นว่านะครับ ครบเครื่องมาก ๆ ตามคอนเซปต์ของเขาเลย Xiaomi Smart Pet Care petairpurifier เป็นเครื่องฟอกอากาศให้ทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยงในตัวเดียวกัน
แต่เอ๊ะทำไมเขาถึงสร้างมาให้เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงล่ะ ผมก็ได้คำตอบเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือให้เราเข้าไปตั้งค่าในตัวแอปพลิเคชันนะครับ และเขาจะมีคำสั่งหนึ่งที่เขียนว่า Pet Lock ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าล็อกหน้าจอไม่ให้สัตว์เลี้ยงของคุณไปเผลอโดน <laughs> แล้วสัตว์เลี้ยงเราจะไปเผลอโดนหน้าจอได้ยังไง ถ้าเราเลี้ยงหมาก็คงจะเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมแต่ถ้าเราเลี้ยงแมวนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยก็จะปีนไปเรื่อยนะ ความสูงของตัวเครื่องมันสูงนิดเดียวไง เพราะฉะนั้นเราเปิดค่า Pet Lock เอาไว้เนี่ยไม่ว่าน้องแมวจะเหยียบย่ำตัวเครื่องแค่ไหน ก็ไม่มีการเปลี่ยนโหมดหรือสั่งปิดเครื่องด้วยตัวน้องแมวเองครับ
ณตอนนี้เองนะครับ คนที่อยู่คอนโดและเลี้ยงสัตว์ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากที่สุดแล้ว ในเรื่องราคานะครับ ผมบอกเลยมันไม่แพงจริงๆ ถ้าเทียบกับเครื่องฟอกอากาศที่พูดถึงการฟอกให้กับคนอยู่อย่างเดียวนะ ราคาที่ผมไปเช็คมาจาก Shopee Lazada TikTok Shop เนี่ยเขาตั้งไว้อยู่ที่ 3,490 บาท และที่สำคัญหากคุณซื้อผ่าน Shopee เนี่ย ซึ่งผมได้ทำการแปะลิงก์เอาไว้รวมไปถึงใส่ตะกร้า YouTube ซ้ายล่างของคลิป เขารองรับการผ่อน 0% 10 เดือนตกเดือนละประมาณ 349 บาทเท่านั้นเอง การรับประกันก็จากศูนย์ไทย 1 ปีเต็มนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องฟอกอากาศณเวลานี้ และรวมถึงคุณสมบัติที่ผมได้เล่ามาเนี่ย ถูกใจหัวข้อไหนลองพิมพ์บอกผมหน่อยละกัน เอาเป็นว่าทิ้งท้ายแค่นี้พอนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเครื่องฟอกอากาศที่น่าสนใจแบบนี้อีกลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ